สุนัข vs แมว ใครขี้อ้อนมากกว่ากัน คุณเคยสงสัยไหมว่าสุนัขหรือแมวใครขี้อ้อนมากกว่ากัน วันนี้เราจะมาทดลองกัน สุนัขเป็นสัตว์ที่แสดงความรักอย่างชัดเจน พวกมันชอบกระโดดเข้าหาเจ้าของ กระดิกหางแรงๆ และเลียหน้าเพื่อแสดงความรัก แมวแสดงความรักในแบบที่แตกต่าง พวกมันอาจจะคลอเคลียเบาๆ กระพริบตาช้าๆ หรือมานอนข้างๆเจ้าของ เราจะทำการทดลองโดยให้เจ้าของนั่งนิ่งๆ ดูว่าสัตว์เลี้ยงของเขาจะเข้ามาหาหรือไม่ และแบบไหนที่เข้ามาอ้อนมากกว่ากัน สุนัขมักจะเป็นฝ่ายเข้าหาก่อน นั่งข้างๆ หรือพยายามเรียกร้องความสนใจ แมวอาจจะใช้เวลาในการสังเกต ก่อนจะเข้ามาอ้อนในจังหวะที่พวกมันต้องการ บางตัวอาจจะปีนขึ้นตักเจ้าของ บางตัวอาจจะคลอเคลียที่ขา ผลลัพธ์อาจขึ้นอยู่กับนิสัยของสัตว์แต่ละตัว รวมถึงสายพันธุ์และการเลี้ยงดู แต่ไม่ว่าสุนัขหรือแมว พวกมันล้วนมีวิธีแสดงความรักในแบบของตัวเอง คุณคิดว่าใครขี้อ้อนกว่ากัน คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วพบกันในคลิปถัดไป